สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สดๆตอนนี้เราอยู่ที่เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่วัดธรรมอุดมพรนะครับอยู่บ้านพุงวัฒนะ นะครับ อยู่สกลนคร เป็นบ้านปุงบ้านปุงพี่น้อง มาเลยครับคืนนี้บัตรการกุศลหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เวทีกำลังจะเลี้ยวนะครับ Happy birthday to you
ขอบคุณค่ะ
Happy birthday สุขภาพร่างกายแข็งแรง
พ่อหนูเกิดตั้งแต่มื้อคืนพู้นน่ะ
เฮงเฮงปังปังดังดัง เอฟ ซี นิยมชมชอบกุ๊กไก่เพชรบ้านแพง
ขอบคุณพ่อนนท์นะคะ
ค่ะ
พ่อกินข้าวไป
เฮ้ย ยังเลย ทงไฮทงนะครับกว่าอีขามคันแท้ได้มีแต่รถไงพี่น้อง พี่น้อง เขามาปูสาดปูเสียล้อไหลแล้วครับเดี๋ยวนี้ ติดไฟติดจอ นะครับ เหลือไฟบางส่วนนะครับ เดี๋ยวหน่อยก็ได้เช็คเสียงเช็ค sound เดี๋ยวพระยังมาหาองค์หญิงครับผู้ละเพิ่นมันไหลอยู่ทั้งหน้านะครับ ขายบัตรซอยเจ้าภาพ สุดยอดน่ารักมากนะครับ ระบบเสียงแป๊บเดียวก็แล้วนะครับตอบโจทย์นะครับ สำหรับรถลำโพงนะครับบ่ได้แบกได้หาม ดำขึ้นทวนรถพี่น้อง สุดยอดจังแม่นดีหลายผู้พาเฮ็ดพาสร้างที่แรก ขอบพระคุณไอเดียนะครับจากคนต้นคิดเนาะ ส่วนมันเอาคนยกเนี่ยโอ้หนักพร้อมกลัวอีเลี้ยวพร้อม เข้าของเสียหายพร้อมครับ อันนี้ใส่บานพับเรียบร้อย เขาเดียวยกขึ้นได้ อ๋อเบิ่งข้างหน้า พูดล่ะ พูดล่ะพี่น้องลืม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 มาอยู่พูดล่ะ เปิด
สอยดาว ก็เรียนเชิญนะโยมนะ
เต็มเดือนนี่บ่ สองหมื่นคนพุ่นบอกกันเต็มเดือน
วัดธรรมอุดมพร
เดือนใหญ่เลยครับ
สอยดาว
เนื้อที่บ่เป็นสิบไร่พุ่นบ่เนี่ย เฉพาะหน้าเวทีนี่
อาโยมมาต่อยอดพระป่าให้หน่อยนะโยมนะ เออ ต่อแบงค์ต่อบุญต่อทุนขึ้นสวรรค์ณจุด อ่า
ขนาด คันเป็นนั่น เดินน้อยๆเต็มวัดแล้วเนี่ยบัดนี้ครับ
จากมาเป็นคนละใบ เรียนเชิญเจริญพรคุณโยม อ่ามาแล้วขยับเขยื่อนเลื่อนเข้ามาทำบุญกันซะก่อน นะ อย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งสนใจไปไหน
เป็นแต่ม่วนบุญบ้านเพิ่น
พาลูกพาหลานมาร่วมทำบุญ
ยามเว้นก็มีลำซิ่ง กำลังเก็บห่านอยู่พุ่นครับ
ถวายสังฆทานให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงพี่ท่านผูกข้อต่อแขนด้วยด้ายแดงด้ายมงคลให้ซะก่อน โยมท่านใดที่จะร่วมทำบุญเป็นค่าน้ำค่าไฟก็ตามกำลังศรัทธาอ่าเชิญด้านใน อ่าโยมจะแลกแบงค์แลกใบแล้วติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ได้ นะโยมนะ อ่าเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมที่
แหม
กำลังหลั่งไหลมาในขณะนี้ก่อนจะไปชมหมอลำวงใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
่ สวัสดีครับพี่ยังสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณโยมมาร่วมทำบุญกันสักก่อน
ป๊าดพี่น้องขึ้นมาหลายแท้
นะพาลูกพาหลานมาเช็คอินจุดนี้กันสักก่อน มาถวายสังฆทาน มาบูชากองบุญกันสักก่อน นะโยมนะ พาลูกพาหลานมาต่อยอด พระป่าลอยฟ้าให้หน่อย นะ โยมท่านใดที่มาแล้วพาลูกพาหลาน มาต่อยอดพระป่าลอยฟ้า
ป๊าดเบิ่งแถวดู
ให้
ยาวไปพุ่นล่ะ
หน่อยนะโยมนะต่อคนละแบงค์คนละใบ โยมท่านใดอยากจะขึ้นสะพานวิมานไกล
<laughs>
มาช่วยต่อเติมยอดพระป่าลอยฟ้าให้หน่อยนะโยมนะ อ่า โยมท่านใดที่มาแล้วยังไม่ได้ปิดทอง ยอดขององค์พระใหญ่
พอจะเห็นอุ๋งอิ๋ง
เรียนเชิญนะโยมนะ
สวัสดีครับผมเชิญครับเชิญครับ
อ่า
ครับ
ขออนุโมทนากับเศรษฐีผู้ใจบุญนายทุนผู้ใจดี
โคตรหลายแฮง
ทุกคนทุกท่าน
เออ
ที่ได้มาร่วมทำบุญก็ขอให้สุขทางโลกก็ขอให้สุขทางธรรม ขอให้สุขเลิศล้ำมั่งมีอาโก ขอให้มีรถเบนซ์ขับขี่แล้วก็เล่นโชว์ขอให้มีโปโยสิงโตพระนองอาเรียนเชิญเจริญพรเศรษฐีผู้ใจบุญทั้งหลาย ที่ได้ขยับเขยื่อนเลื่อน
คักหลาย
มาในขณะนี้ ที่ท่านเดินถนนสายบุญ เรียนเชิญนะโยมนะฉุดมือลูกจูงมือหลานประสานมือแฟนจูงแขนทำที่หัวใจ ก่อนจะไปชมหมอลำวงใหญ่ ขยับเขยื่อนเลื่อนมาที่กองอำนวยการกองบุญกันสักก่อน นะโยมนะ
ปาดพี่น้อง
ทำบุญเสร็จแล้วคุณโยม อยากจะ เสี่ยงโชค
คักอีหลี
สอยดาวเรียนเชิญนะ ทางเข้าสงประตูวัดธรรมอุดมพร ก็มีสอยดาวรางวัลใหญ่ นะไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง เครื่องซักผ้า โยมแม่จ๋ามาแล้วก็มาร่วมทำบุญรับน้ำพระพุทธมนต์กันสักก่อนค่อยไปดูหมอลำนะมาเช็คอินมาเอา เลิกเอาชัยจุดนี้กันสักก่อนพาลูกพาหลานมารับน้ำพระพุทธมนต์กันสักก่อนให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงพี่ท่านเจิมมือ เบิกทรัพย์รับโชคนะเออ รับน้ำพระพุทธมนต์กันสักก่อนเพื่อเป็นสิริมงคล ญาติโยมมาแล้วก็ขยับเขยื่อนเลื่อนเข้ามา ด้านในวัดธรรมบุดมพร
สุดยอดเลยครับ
มารับพรสิ่งดีๆกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงพี่ซะก่อน
บ้านปุงวัฒนานะครับ วัดธรรมอุดมพร
อ่า การเงินไม่ก้าวหน้าการค้าไม่ก้าวไกล คุณโยมท่านใด ยศไม่เลื่อนเงินเดือนไม่ขึ้น นะ มาหาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านจะประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้เพื่อเป็นสิริมงคล นะโยมพาลูกพาหลานขยับเขยื่อนเลื่อนเข้าไปใกล้ๆรับน้ำพระพุทธมนต์กันสักก่อน ญาติโยมท่านใดที่ยังไม่ได้เหรียญรุ่นแรก พระธาตุสีเงิน ผ่านการ สมโภช ปลุกเสกเมื่อคืน สดสดร้อนร้อนก็ติดต่อที่กองอำนวยการนโยมนะ เมื่อคืนมีการสมโภ
คนกำลังไหลมาพุ่น
ช นั่งอธิษฐานจิตโดยพระเกจิ
คักแน่
ชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยได้มาทำพิธีเมื่อคืน เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านใดพลาด
เอาโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องส่ำนี้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ที่ยังไม่ได้บูชาเหรียญวัตถุมงคล
ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ
เหรียญแรกองค์พระธาตุ